สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อเป็นจังใดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้โชคหมานกันบ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ฮานอย เขาจักรอบท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ฮานอยเขารอบเดียว กาชาดกับบ่มาท่านผู้ชม เหล็กบ่มีหกเนาะค่ะเนาะเหล็กใน ตารางเหล็กเด่นบ่มีหกท่านผู้ชมเด่นสี่กับห้าวิ่งสี่รูดสี่เจาะแตกอยู่แต่ว่าแตกแค่รอบเดียวเด้อค่ะเด้อ เข้าปกติแค่รอบเดียวท่านผู้ชมเมื่อวานนี้สามตัวกับบ่แตก เจ็ดสี่แปด สี่แปดตรงๆนะคะเนาะสี่แปดตรงๆเจาะสี่แปดห้าแปด ท่านใดถึกดีใจนำเด้อค่ะเด้อเด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่เนาะค่ะเนาะ เจาะแตกไปที่สี่แปดตรงๆฮานอยรอบปกติ ได้กำไรบ่ล่ะท่านผู้ชม มาตั้งแต่กาชาด พิเศษ ปกติ กาชาดนี่ตั้งแต่ว่างมาบอดมาเลยท่านผู้ชมกาชาด เอ้าถ้าเบิ่งมือนี่มันต้องมาท่านผู้ชมกาชาด ลาวพัฒนาท่านผู้ชม ลาวพัฒนา โชคมานกันบ่ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยฝันดีเมื่อวานนี้ก็ถือลาวพัฒนายี่สิบบาทเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับท่านใดถือดีใจนำเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมาร่วมกันก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าจังเจอกันกับลาวพัฒนาเลข เด่น ทั้งสี่สูตรเด้อค่ะเด้อ รวมเลขเด่นทั้งสี่สูตรแอดมินหนูน้อย ปังเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ลาวพัฒนาปังปังทุกสูตรเข้าทุกสูตรของแอดมินหนูน้อย เอาท่านผู้ชมบัดที่นี่ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะคะเด้อ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เบอร์โทรคนหาบ่พอแล้วท่านผู้ชม บ่รู้ว่าเป็นหยังคือกันนะคะเด้อ ให้ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ เพราะว่าเบอร์โทรมันหาบ่พอได้ท่านผู้ชมต้องทัก ไอ ดี ไลน์ แล้วก็คลิกลิงก์เท่านั้นเด้อค่ะเด้อ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ เมื่อคืนนี้หนูน้อยกับฝันอีกแล้วเด้ท่านผู้ชม หลังจาก ถือเลขเล่าแล้วเมื่อคืนนี้กับฝัน แต่ว่าจำบ่ค่อยได้แหมท่านผู้ชมมันบ่ชัดเจนปานใด ฝันว่ามีงานอีกแล้วท่านผู้ชม ฝันว่าได้หนึ่งเข่าแล้วเด้ท่านผู้ชม ฝันว่าได้หนึ่งเข่าแล้ว จังไดน้อท่านผู้ชมฝันดีอยู่เด้คันฝันแบบนี้ ฝันดีท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ชัดเจนปานใดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวรอฝันใหม่ก่อนท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ฝันว่าได้หนึ่งเขาแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้ฮานอยเฮาก็สิเข้าอีกท่านผู้ชมมื้ออื่นลาวพัฒนาเฮาก็สิแตกอีกคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม รู้สึกว่าแอดมินหน่อยฝันดีท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ก็ฝันได้หยอกเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะแอดมินได้เว้าในคลิปอยู่ท่านผู้ชมฝันได้หยอกเด็กน้อย อ่าเด็กน้อยกินข้าวกับลาบแหมท่านผู้ชม บัดที่นี้เมื่อคืนนี้ฝันอีกแล้ว ฝันว่าคล้ายๆมีงานอีกแล้วท่านผู้ชม อยู่บ้านได้หนึ่งเขาแล้วได้ท่านผู้ชม อยู่บ้านได้หนึ่งเขา จำบ่ค่อยได้ไหมท่านผู้ชมมันเบาบ่ได้ มันบ่ชัดเจน เอาถ้าฝันอีกแอดมินหน่อยก็สิมาเล่าสู่พ่อๆแม่ๆฟังอีกเด้อค่ะเด้อแต่ว่า รู้สึกว่ามันฝันดีอยู่ท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขเด่น ฮานอยกันเลยเนาะค่ะเนาะเลขเด่นจับวินนะคะ เก้าศูนย์สามสี่เจ็ดแปด เด่นเก้ากับศูนย์ สิบห้าคู่วิน เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามสี่ สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปดและเจ็ดแปดนะคะ ว่านี่มาคู่เดียวแต่ว่าเจาะไปถึกทางอยู่เด้อท่านผู้ชม มาคู่เดียวแต่ว่าแอดมินหน่อยเจาะไปถึกทางอยู่เจาะสี่แปดอ่าเจาะแตกเนาะค่ะเนาะ สองคู่วัดใจนะเจาะแตกท่านผู้ชม เมื่อนี้สิเจาะให้ตัวใดเลขเด่นในตารางมันบ่เด่นปานใดท่านผู้ชมมันบ่เด่นชนกับประจำวัน เนาะค่ะเนาะ เด่นเก้ากับศูนย์วิ่งเก้ารูดเก้าก็แล้วกันท่านผู้ชม เลขลาวพัฒนามันสิไหลมาฮอดฮานอยบ่มื้อนี้ท่านผู้ชม วิ่งเก้ารูดเก้า หกคู่เด่นเน้นเจาะ ถ้าเลขมา มือนี้ ทางมันสิไปจังสี่เด้อท่านผู้ชม ทางมันสิไปเก้าสี่ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยจะให้เก้าสี่เก้าเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด และสามแปดนะคะสองคู่วัดใจ ติดดาวให้เก้าเจ็ดกับเก้าสี่เด้อค่ะเด้อ เอา สิไปถึกทางบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ กาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะกาชาด ท่านใดบ่ถนัดบ่ต้องลงเด้อค่ะเด้อ เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี รวมสี่นอยนะคะ ต่อมาชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อสามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ หมู่บ้านนี่เลขงามเป็นตามาบ่มาเด้อท่านผู้ชม หลายวันแล้วนะคะชุดสามตัว มันสิมาเบิ่นหามมากกว่าท่านผู้ชม เบิ่นหามนะคะเนาะ สำหรับฮานอยช่วงนี้มันสิมาเบิ่นหาม เอาชุดสามตัวคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปแอดมินหน่อยกับฝากร้านคือเก่าเด้อค่ะเด้อท่านใดสนใจอยากจะอุดหนุนสินค้าทั้งร้านเนาะค่ะเนาะสำหรับสินค้าทั้งร้านแอดมินหน่อยก็จะมี สบู่นะคะสบู่กาแฟยาสีฟันแล้วก็อาหารเสริมยูคอลลาเจนนะคะ สบู่กุนต้าระเบิดที่ไคเร่งผิวขาวนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะล้างหน้าถูตัวได้เด้อค่ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่สนใจสั่งได้เลย กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนกับเขาชะงุมนะคะโมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะ เขาชะงุมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะกาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทบรรจุในกล่องสิบห้าซองนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆด้วยค่ะเด้อ แอดมินหน่อยไม่ยาสีฟันท่านผู้ชมยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ ท่านใดที่ปวด ฟันบ่อยๆเสียวฟันบ่อยๆปวดเหงือกบ่อยๆเด้อค่ะเด้อสุขภาพปาก ฟันเหงือกไม่แข็งแรงท่านผู้ชม มัดสั่งยาสีฟันนำแอดมินหน่อยไปลองใส่เบิงเด้อค่ะเด้อ สำหรับยาสีฟันเป็นยาสีฟันสมุนไพรนะคะสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ ลองไปใส่เบิงท่านผู้ชม ใส่ดีอีหลีจากที่พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก บ่อยๆเนาะค่ะเนาะปัญหาเหล่านั้นนะจะค่อยๆหายไปเด้อค่ะเด้อจะค่อยๆหายไป อาการร้อนในนี่แทบจะบ่ค่อยมีเลยท่านผู้ชม จากที่มีบ่อยๆเนาะค่ะเนาะเป็นปีคุณได้ท่านผู้ชมเป็นปี เป็นปีเป็นสักหนึ่งครั้งกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ก่อนแอดมินหน่อยมีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆอ่าปากร้อนในบ่อยแหมท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้บ่มีได้ท่านผู้ชมหนูหน่อยก็ใส่ยาสีฟันหลอดนี่ล่ะใส่มาได้หลายปีแล้วได้ท่านผู้ชมอ่าใช้เองขายเองใช้เองเนาะค่ะเนาะใส่ดีจนสมัครเป็นตัวแทนไปแล้วท่านผู้ชม มันใส่ดีอีหลีขาดบ่ได้ยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะเฮ็ดให้ฟันกับเหงือกแข็งแรงเด้อท่านผู้ชม ลดกลิ่นปากได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับยาสีฟันสมุนไพรหลอดนี้ ต่อมาก็จะเป็นยูคอลลาเจนนะคะ เป็นอาหารเสริมท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่าเด้อค่ะเด้อกะลองมาสั่งยูคอลลาเจนนำแอดมินหน่อยไปทานเบิ่งท่านผู้ชม ท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่าเด้อค่ะเด้อยูคอลลาเจนช่วยบำรุงกระดูกนะคะบำรุงกระดูกบำรุงเส้นเอ็นท่านใดที่ปวดอยู่นี่ทานแล้วก็สิดีขึ้นท่านผู้ชมกระปุกละสี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีตั้งแต่กระปุกแรกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจก็ทักไลน์เด้อค่ะเด้อทักไลน์หรือโทรได้เลยนะคะ ทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าโทรก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะสำหรับท่านใดที่จะสั่งของนะคะอ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูหน่อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ